7:30ไม่เกิน9ครับจด ลงครับ ลงเวลาจิตนี้เลยครับประมาณ 7:30 ไม่เกิน9แต่ถ้าใครลง8ให้จำเอาไว้ เพื่อนน้อยแต่ 100% ใช่ครับจดนะอันนี้เป็นสูตรเลยนะครับ สูตรมาตรฐานเลยที่ทุกคนใช้ปุ๊บมันจะมียอดวิวหลักแสนหลักล้านอ่ะเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องจริงจังกับมันมากมันเป็นหลักสูตรที่เห็นไหมผมไม่ได้มีสมุดไม่ได้มีปากกาอะไรมาจดนะครับผมทำจนบ่อยผมทำจนชินแล้วมันเกิดการเติบโตกันจริงๆโอเคนะครับอ่ะ ลุยนะครับระหว่างนี้ทุกคนเคาะใจได้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ทักทายเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ได้แล้วก็กดแชร์ไปได้อ่ะโอเคนะครับ พอลง8ใช่ไหมลง8นี่คือคนที่ไลฟ์นะกลางวันลง8ปุ๊บเราอย่าเพิ่งไลฟ์ลง8ใช่ไหมครับคลิปมันจะเดินไปเราสังเกตว่า คลิปของเราขึ้นฟีดคนจะมาดูนะครับประมาณ40 50หรือ80นั่นหมายความว่าคลิปของเรากำลังนำส่งไปสู่ฟีด for you และจะมีคนมาคอมเมนต์จำเอาไว้นะถ้าเราลงแล้วมันไม่กระดิก ถ้าเราลงแล้วมันไม่กระดิกเนี่ยไม่ผ่าน ไม่ผ่านแสดงว่าคุณโดนปิดกั้นหรือคลิปนี้อาจจะผิดกฎ นะครับให้เอาไปซ่อนแต่ถ้าคลิปไหนที่ทำแล้วผ่านมันจะมียอดวิวคนจะมาดู สังเกตว่าคลิปของคุณมันจะขึ้นฟีดแล้วคนจะมาดูประมาณ40 50 60ภายใน20นาทีหรือ30นาทีโอเคนะครับระหว่างนี้ทุกคนกระหน่ำกระเคาะกระแทก หัวใจมาให้พี่ต่อด้วยนะระหว่างที่พี่ต่อให้ความรู้ ทั้งเคาะทั้งกระแทกทั้ง เอาอะไรมากระแทกก็แล้วแต่จะค้อนจะอะไรก็แล้วแต่กระแทกไปก่อนเลย โอเคนะ สูตร โอเคไหมเมื่อกี้เข้าใจกันแล้วนะครับเคาะกระแทกนะครับให้มันแรงๆกันไปเลยนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวผมก็จะคุยบอกเทคนิคให้ทุกคนนะครับคุณนรินทร์ใช่ไหมพี่ต่อพูดถูกนะ กระแทกให้แล้วค่ะ จริงแท้แน่นอน นะครับน่ารักกันที่สุดเลยนะครับจริงแท้แน่นอนนะครับสุดยอดอ่ะ เมื่อกี้ไปในเรื่องของการอย่าข้ามขั้นนะอย่าข้ามขั้นตอน ห้ามข้ามขั้นตอนนะครับอย่าข้ามขั้นตอนเด็ดขาด เข้าออกนะครับพี่เวลาเปิดร้านปิดร้านอยู่ค่ะอ๋อระบบแอบมาค่ะขอบคุณน้องเมย์จ้า ไม่เป็นไรนะน้องเมย์แค่นี้พี่ต่อก็ดีใจแล้วแค่เห็นโปรไฟล์ทุกคนเข้ามาเนี่ยผมก็ทั้งรักทั้งหลงเลยนะครับขอบคุณที่ทุกคนเสียสละเวลาอันสำคัญอันมีค่าของทุกคนเข้ามาฟังพี่ต่อนะครับ สอนเข้าใจง่ายค่ะโอ้ น้องนารินขอบคุณมากนะครับที่ยืนยันนะครับอีกเสียงหนึ่งนะครับเป็นการรีวิวที่ชุ่มชื่นใจมากเลยนะครับ ทีนี้ไปต่อกระแทกมาแล้วจ้าโอ้ น้องหญิงก็กระแทกนะครับอังรีก็กระแทกหัวใจนะครับ900อั <laughs> งรี อ่ะเอาสูตรเด็ดไปต่อคุณแสน FC เก่าครับ FC ที่อยู่กันมานานเป็นปีๆนะครับคุณแสนเสียงคาถาอ๋อ โอมเพียง น้องเมย์จงรักข้าหลงข้า คนในห้องข้าจงรักข้าหลงข้าต่อแน่นอนแท้จริงแท้แน่นอนโอมเพียง น้องเมย์จงรักข้าน้องอลิสจงรักข้าหลงข้าพุทธังสเนมุธัมมังสเนมุ สังฆังสเนมุโอมกะเลกะเลเตียงตุยกะเลเตียงทมกะเลเตียงกระมมมายจอกโมกระอึกกระอายคลูนบองโดยโอยคลูนบองโดยขมุมปิงโฉมโดยมารมปิงตื้อ เนียงปะโอลึลึ นึบองหันหันโอมจะหอมติดโอมเพียงอลิสจงรักพี่ต่อหลักหลงพี่ต่อโอมเพียง น้องนาขอบคุณนะครับคุณนานะครับโอมเพียง จะจบไหมวันนี้หลักสูตร แบบพี่ต่อบอกเอาไปใช้ได้จริงครับเอ้ยขอบคุณเด้อ ขอบคุณนะพี่ติดตามน้องคือดูเราไม่จำเป็นที่จริงนะการติดตามการเป็นเพื่อนกันเนี่ยไม่จำเป็นเราเป็น FC กันเนี่ยเรารู้จักกันอยู่แล้วแล้วมันทำให้ช่องเราโตแต่ถ้าเราเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันเยอะๆแล้วเราปัดคลิปกันทิ้งเนี่ยช่องมันไม่โตแต่ที่จริงเรานะรู้จักกัน คือเข้าใจไหมทุกคนเรารู้จักกันเรารู้จักกันนี่แหละแต่ผมไม่ได้ติดตามทุกคนกลับหรอกแต่ผมเนี่ยใส่ใจกับทุกคนผมไปดูทุกคนนั่นแหละเข้าใจไหมครับ นะ คือเข้าใจไหมคือเนี่ยผมเนี่ย ไม่รู้จะอธิบายยังไงวะ คือไม่ต้องงงอ่ะ หลงงงงวย <laughs> เข้าใจไหม มันจำได้มันจำได้คือแต่มันเพื่ออัลกอริทึมอ่ะมันเพื่อการนำส่ง จะอธิบายยังไงดีนะ เฮ้ยมันยากไหมเนี่ย ใครมีปัญหาผิวหน้าบอกบอยด้วย นี่ปักหมุด ขอบคุณมากครับที่น้องบอยเนี่ยเป็น FC ประจำห้องพี่ต่อด้วยนะครับอ่ะทีนี้ไปเรื่องเดิม ลงคลิป8 <laughs> ยังจำเรื่องเดิมได้ด้วยนะ โอมเพียง โอมเพียงจงอยู่กับพี่ต่อเกิน5 นาทีโอมเพียงเกินแล้วแหละแต่ละคนอยู่เป็นชั่วโมงอ่ะ อ่ะทีนี้ ลง8ใช่ไหม ก่อนที่จะไลฟ์จำเอาไว้นะก่อนจะไลฟ์ อ่ะโอเคนะครับก่อนจะไลฟ์ให้ไปที่สำหรับคุณ มันเป็นหลักสูตรเด้อผมจะบอกให้นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะ พิมพ์ก่อนทุกคนไม่ใช่เรื่องเล่นนะ แล้วไปที่สำหรับคุณไปหน้า feed for you ไปคอมเมนต์ในคนที่มีหัวใจน้อยๆเพื่อนเราที่ไม่ใช่เพื่อนเนี่ยไปหน้า feed for you ไปทำแบบนี้ กดใจอย่าเพิ่งกดติดตามนะไม่เอาไม่เอาอย่าลัดขั้นตอนนะอย่าเพิ่งกดติดตามไปกดหัวใจไปกดรายการโปรดแล้วคอมเมนต์ทักทายสวัสดีค่ะสวัสดีครับ คลิปคนมียอดวิวน้อยๆนะ แต่ไม่ใช่ว่าจะเลื่อนผ่านคลิปที่มียอดวิวเยอะๆนะ คลิปยอดวิวเยอะๆให้เราไปกดทุกปุ่มแล้วกด repost ยังไม่ต้องกดติดตามนะถ้าเราไม่ชอบยังไม่ต้องกดแต่เราไปมีปฏิสัมพันธ์ร่วมแล้วให้ทำแบบนี้คลิปดังเนี่ยให้เราไป repost โอ้แน่นอนที่สุดเลยขอบคุณมาการส่งใจโอ้ความรู้ดีมากเลยมีประโยชน์มากเลยค่ะ repost และชื่อของเรานี่มันจะลอยเด่นอยู่เลย ใครเชื่อพิมพ์เชื่อครับ ใครมั่นใจว่าจะทำได้ ง่ายๆทำครับอย่าเพิ่งไลค์นะอย่าเพิ่งไลค์อย่าลัดขั้นตอนด้วยนะครับถ้าใครอยากดังอยากปังทำแบบผม อย่าลัดขั้นตอนไลค์ทุกครั้งมีคนดูแน่นอน TikTok มันจะเปิดโลกมันจะเปิดกว้างคลิปดังคุณไป repost มันจะมีชื่อของคุณเนี่ยแปะลอยอยู่ แล้วเพื่อนของคุณไปเห็นเนี่ยจะเห็นเลยว่าคุณ repost มันจะลอยอยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอ้ยพี่ต่อนี่วาคลิปดังคลิปดังเราเนี่ยจะติดกระแสกับเขาไปด้วยเราจะได้ค่าอัลกอริทึม จากการ repost มันจะติดกระแสยิ่งมีคนดูคลิปของเราเยอะคลิปของเขาคนนั้นดังๆน่ะอุ้ยขนลุก อุ้ย พูดแล้วมันขนลุกมันทำง่ายมากเลย โอ้โหแต่ไม่มีคนทำแต่ไม่มีคนทำเชื่อ เพราะเขาปิดใจทำมาแล้วครับแน่นอนจริงๆครับพี่ต่อ นี่ จริงจริงๆครับ นี่ ขนลุกเห็นไหม ส่วนใหญ่คนจะปิดใจ และจะปิดกั้นคือไม่เชื่อน่ะแล้วปิดกั้น ไม่ทำอ่ะ พี่ต่อดังแล้วค่ะ ว่าไป อ่ะเนี่ย ขนลุกจริงๆขนแขน stand up เลยผมพูดมันไม่ค่อยมีคนเชื่อไง แล้วถ้าเชื่อพิมพ์เชื่อถ้าเชื่อพิมพ์เชื่อทำคลิปดังเนี่ยไป repost ก่อนไลฟ์เนี่ยไป repost ไปไล่ดูสักประมาณ5หรือ6คลิป ถ้าใครขยันก็10และ จบแล้วนะเรื่อง repost แล้วก็เรื่องคอมเมนต์เรื่องกดรายการโปรดหน้าสำหรับคุณ พี่ต่อแน่นอนแท้ๆขอบคุณจ้าน้องฮาร์ดนี่ก็ติดตามพี่ต่อตลอดคนอื่นๆที่อยู่ในนี้ก็เชื่อพี่ต่อเนาะโอเค ใครที่เชื่อผมกระหน่ำหัวใจเคาะกระเทาะกระแทกอัดหัวใจมา ใครที่เชื่อผมเคาะกระเทาะกระแทกหัวใจมาไม่ต้องเสียเงินสักบาท คอมเมนต์ เชื่อ คอมเมนต์เชื่อเคาะหัวใจคอมเมนต์เชื่ออ่ะแล้วก่อนที่คุณจะไลฟ์หลักสูตรนี้มันเป็นหลักสูตรก่อนไลฟ์ไอคลิปที่ลงไปแล้วใช่ไหมมันมีคนดูใครมาคอมเมนต์คนแรกรีบไปตอบ คอมเมนต์คนนั้นเลยรีบตอบให้มันเกิดอัลกอริทึมใครเชื่อพิมพ์เชื่อครับใครเชื่อใครสนใจจะไปต่อเดินหน้าต่อไปด้วยกันกับผมพิมพ์คำว่าเดินหน้าต่อไป เดินหน้าต่อไปพิมพ์เชื่อครับพิมพ์เชื่อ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 เดินหน้าต่อไปกับผมผมจะให้กลยุทธ์และก็จะให้ความสำเร็จคุณนะครับใครมีอะไรสงสัยค่อยถามผมแต่ตอนนี้เอากลยุทธ์จากผมไปก่อน คอมเมนต์เสร็จใช่ไหม เดินหน้าต่อไปครับเดินหน้าต่อไปใช่ครับ โคตรเชื่อเลย <laughs> มีคนโคตรเชื่อ เดินหน้าต่อไปเลยค่ะ ทีนี้คอมเมนต์เสร็จใช่ไหมมันจะได้ค่าอัลกอริทึมกลับมาน้องตายสวัสดีครับ มันจะได้ค่าไอ้ engagement มันจะได้ค่าหัวใจกลับมาแล้ว เรามากดปุ่มไลค์ มันจะใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีนี่แหละไม่เกิน1ชั่วโมง จากที่เราลงคลิปมันจะมีคนมาดูแล้วเราเนี่ยไลฟ์ต่อเนื่องเราไม่ได้ให้เราอยู่ในแพลตฟอร์มใช่ไหมเราไม่ได้ออกจากแพลตฟอร์มเราไปคอมเมนต์เสร็จเรากลับมาปุ๊บเราไป ไลฟ์ กดปุ่มไลค์เลย นะครั้งแรกเนี่ยโอ้โห คุณจะอึ้ง คนจะอึ้งในการไลฟ์และคลิปของคุณจะดันแบบ ปึ้ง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 แล้วเขาจะเปิด feed เปิดคนเข้ามาให้คุณโอ้โห แบบคุณไม่เคยเจอแบบคุณจะสงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะอย่างเงี้ย นะ กำลังไลฟ์พี่ต่อเลยแวะมาก่อนอุ้ยน้องต่ายขอบคุณครับทีนี้ สูตรมันยังไม่จบนะทีนี้ไลฟ์ไป1 ชั่วโมงครึ่ง ไลฟ์นี่ไลฟ์ที่ดีมากๆเลยควรจะไลฟ์ไม่ต่ำกว่า45นาทีหรือถึง1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงมันจะเป็นการนำส่งที่ดีนะครับมันจะจริงแท้แน่นอน นะครับ จำมาไว้นะหลักสูตรการไลฟ์อย่าต่ำกว่า45นาทีนะครับก็การนำส่งถ้าใครจะไลฟ์หวังผลในการเปิดค่าการมองเห็น2ชั่วโมงนะครับ1 2 2 3 3ชั่วโมงยิ่งดีนะครับแต่ที่แน่นอนเลยนะครับถ้าแบบจนแบบว่าเสียงมันไม่แหบไม่แห้งอ่ะคือเอาแบบเหมาะๆ1ชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงครึ่ง โอเคจบเรื่องนี้เนาะแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปจบแล้วนะลงไลฟ์ปุ๊บทีนี้ไลฟ์ไปแล้วใช่ไหมคนเข้ามาแล้วก็มี ในการโต้ตอบแบบนี้แหละฮาร์ดสวัสดีครับน้องอลิสสวัสดีครับน้องต่ายสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับน้องต่ายค่ะยินดีต้อนรับคนใหม่ค่ะขอบคุณสำหรับการกดหัวใจนะคะยินดีต้อนรับคำที่จะดังมี2คำมีคำว่าสวัสดีครับฮาร์ดสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะขอบคุณค่ะสำหรับของขวัญมี2คำนี้ยินดีต้อนรับจำเอาไว้2คำนี้ดังแน่นอนยินดีต้อนรับครับคนดังเขาใช้แค่นี้ ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะขอบคุณสำหรับการกดหัวใจคำว่าขอบคุณ คุณต้องรู้จักการขอบคุณคนขอบคุณหัวใจครับขอบคุณการข้อหัวใจมา 60K ขอบคุณสำหรับการแชร์ค่ะขอบคุณสำหรับการแชร์ครับ ยินดีต้อนรับ คุณพงษ์ยินดีต้อนรับคุณเนยยินดีต้อนรับคุณเป้ยินดีต้อนรับคุณน้อยยินดีต้อนรับทุกยุทธที่เข้ามาหาผมยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับพี่นาขอบคุณคนที่นั่งบัลลังก์ด้านบนขอบคุณหัวหน้าห้องน้องอลิสแล้วก็ พี่นานี่หนึ่งในครอบครัว New Direction คือคนนี้ขอบคุณน้องต่ายที่มาเคาะใจให้กับพี่ต่อขอบคุณน้องอดัมขอบคุณน้องเห็นไหมครับนี่คือการสำเร็จ ทีนี้อย่าลัดขั้นตอนนะเมื่อกี้นะครับเอาเข้าเรื่อง ผมขอดื่มน้ำก่อนได้ไหม ผมขออนุญาตดื่มน้ำนะครับ น่ารักดื่มน้ำยังขออนุญาต FC น่ารัก อ่ะโอเค พอลงไลฟ์ปั๊บ พอลงไลฟ์ปุ๊บ ให้ทำแบบนี้ จด อันนี้สูตรไลฟ์กลางวันนะ พอเราลงไลฟ์ปั๊บ ปั๊บลงไลฟ์ <laughs> ต่อใช้ก็มันอยู่ในหัว น้องติวติ้ว โอ้อลิสเปย์ใหญ่เลยอลิส เราเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รักและเอ็นดูพี่ต่อแล้วก็มอบของ เหรียญให้กับเพื่อนๆน้องอลิสจริงแท้แน่นอนนะครับแอดมินผมเองนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับทีนี้ต่อ ลงจากคลิปเดินหน้าต่อไปนะไปต่อ ลงไลฟ์เสร็จ ให้เราเนี่ยทำการตอบคอมเมนต์ไอคลิปล่าสุดที่เราลงนี่แหละ ตอบครับพิมพ์คำว่าตอบ ไปตอบครับ พิมพ์ ตอบคอมเมนต์ในคลิปล่าสุดที่เราลงเนี่ยก่อนที่จะไลฟ์เนี่ย ไปตอบ คอมเมนต์คลิปล่าสุดสัญญานะครับมันง่ายมากมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะเนี่ยไปตอบไปไล่ตอบให้หมดเลยในคลิปล่าสุดนั้นไม่ใช่คลิปเก่านะ ไม่ใช่ไปไล่ตอบพร่ำเพรื่อคลิปเก่าตอบคลิปล่าสุดจ้า พิมพ์ตอบคลิปล่าสุดมันต้องแบบนี้นะอย่าลัดขั้นตอนอย่าทำผิดหลักสูตรนะครับไม่ใช่ไปตอบคลิปเก่านะตอบคลิปล่าสุดที่มีคนมามีปฏิสัมพันธ์กับเราล่าสุดนี้ ตอบ เยี่ยมบอยตอบคอมเมนต์ในคลิปล่าสุดที่เขาส่งไปสู่ Feed for you นี่นะตอบคลิปล่าสุด ตอบคลิปล่าสุดนี่เนี่ยทุกคนน้องหญิง ตอบคลิปล่าสุดให้หมดทุกคำแล้วมันละเอียดอ่อนอีกนิดนึงนะ กดไอ้หัวใจเล็กๆพิมพ์คำว่ากดหัวใจเล็กๆที่มันอยู่ข้างหลังคอมเมนต์น่ะ กด แล้วมันจะเกิดอะไรรู้ไหมมันจะส่งผลไปสู่ไอ้คนที่คอมเมนต์เราเนี่ย มันจะส่งโปรไฟล์ของเราเนี่ยไปอยู่ในหน้าของน้องติวติว นะครับมันจะไปอยู่ตรงนั้นไอ้หัวใจเล็กๆอ่ะ เล็กๆอ่ะเห็นไหมกดพิมพ์กดไอ้หัวใจเล็กๆที่อยู่หลังคอมเมนต์กดปุ๊บมันจะไปทั้งคอมเมนต์และทั้งที่เราตอบพอเราตอบไปปุ๊บเรากดไอ้หัวใจเล็กๆข้างหลังด้วย อย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ ถ้าทุกคนพลาดจบเลยนะ เรื่องนี้สำคัญนะครับ มันค่อนข้างละเอียดอ่อนอยู่ช่องผมมันค่อนข้างสาระนิดนึงนะมันไม่ใช่แบบไม่ใช่ช่อง entertain หรือสนุกสนานไม่ใช่นะ มันช่องผมมันไม่ใช่ช่องสนุกสนานนะทุกคนต้องจริงจังนะ เออ พนะ <laughs> พนะ พี่ต่อจริงแท้แน่นอนอันนี้คือกัดคอร์สเขาเรียกคอร์สไหมไม่ใช่คอร์สหรอกมั้งพี่ไม่ใช่ครูเออพี่เป็นคนธรรมดานี่แหละกดฟังไม่ทันค่ะอุ้ยตายแล้ว ตกห้องนักเรียนท้ายแถว นักเรียนท้ายแถวมานั่งข้างหน้าด่วนใครอยู่ข้างหลังมานั่งข้างหน้าด่วนมานั่งข้างหน้านี่ หนูจดไว้ต้องจดเดี๋ยวมันจะมีสูตรกลางคืนอันนี้สูตรกลางวัน จดหัวใจพอกดปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นชื่อของเราเนี่ยชื่อพี่ต่อเนี่ยมันจะไปโผล่